สวัสดีครับวันนี้โค้ย180เราอยู่แถวถนนอิสรภาพศิริราชนะครับกรุงเทพมหานคร ใจกลางเมืองเลย วันนี้เรามาแก้ปัญหาเกี่ยวกับ ระบบกรองตู้ปลา ให้กับลูกค้าครับ ลูกค้าเปิดบ้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอเคคราวนี้เราเข้ามาถึงบ้านลูกค้าแล้ว วันนี้ภารกิจ ในการเจาะ Overflow ให้กับตู้กองล่าง2ชุด ตู้ใบนี้แล้วก็ตู้ถัดไป ลูกค้าอยากทำ Overflow เพื่อล้นน้ำทิ้ง จะได้เติมน้ำใหม่ ให้กับปลาได้บ่อยๆ สำหรับตู้ปลามังกร อันนี้ Super Red นะครับ ตู้นี้ก็มังกรเหมือนกันแต่เลี้ยงรวม เดี๋ยวเสร็จจากงานถ้าเกิดทำฝั่งนู้นเสร็จ ภารกิจที่2ตู้ปลาไฟเบอร์ อันนี้ก็ทำ overflow เหมือนกัน ล้นน้ำทิ้ง คือการ coring อ่างไฟเบอร์ ในการทำท่อ overflow เมื่อมีการล้นทิ้งแล้วก็ต้องมีการเติมเข้าเพราะฉะนั้นประปาที่ใกล้ที่สุด อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวต้องเดินเลาะ กำแพงเดินเลาะอาคารบ้านมา ตามทาง เพื่อมาจำเข้าอันนี้คือท่อที่ใกล้ที่สุดแล้ว แต่ว่าลูกค้าใช้ท่อแบบ PPR อยู่ เดี๋ยวเราต้องแปลง connector จาก PPR เป็น PVC ท่อต้องเดินหลบใต้ดิน มุดลงไปในดินให้ลูกค้านะเพื่อความสวยงาม ไม่เห็นเป็นท่อโดเดขึ้นมาบนพื้น ลัดเลาะไปตามบ้าน โอเคเลยเราปักท่อ น้ำดีขึ้นมารอไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องมาจ้ำ เข้าท่อ PPR ตรงนี้ เก็บงานเดินท่อ ไม่เห็นแล้วนะครับท่อประปา เส้นเมื่อสักครู่นี้ไปแล้ว สั่งลงดินไปเรียบร้อย รอตามบ้านมา โอเคปลายสายมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะจ้ำ เข้ากับชุดกรองคลอรีนที่ลูกค้าซื้อมารอไว้ อ่ะอันนี้เราเข้ามาด้านหลังตู้ เดี๋ยวเราจะเจาะ ท่อ Overflow ขนาด6ขุน เดี๋ยวปิดปั๊มระยะประมาณนี้ ครึ่งน้ำเนี่ยเดี๋ยวเอาเมจิก มาวัด ก่อนเจาะก็ดูคึกคักแต่ไม่รู้ว่าหลังจากเจาะไปแล้วจะเป็นยังไง
ไม่เคยเจาะเลย
ถ้าเจาะแล้วแตกนี่ ความสุขหายไปทันทีเลยนี่เหลือแต่ความเศร้าแล้ว
ไม่มีไม่มีว่าไม่แตก
ตอนนี้เราเริ่มเจาะแล้ว เฮ้ทะลุ รอดไป รอดไป ยังมีพอมีรอยยิ้มยิ้มกันต่อได้ครับ
นี่เอาน้ำมาทำไมวะพี่
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาเจาะรูที่2สำเร็จไปแล้ว1รู กับ overflow สำหรับตู้ปลากองล่าง โอเค สำเร็จ มีรอยยิ้มแล้ววันนี้งานที่ยากที่สุดวันนี้เราทำได้สำเร็จแล้ว คือการเสียวกระจกแตกนี่แหละ อันนี้เราก็ใส่ข้อต่อ งอขึ้นเพื่อตั้งรอรับน้ำเดี๋ยวปรับระดับได้ครับ เอาเศษท่อเสียบเพิ่มเข้าไปถ้าจะปรับลดยังไง เดินลายน้ำทิ้ง overflow ออกไปรดน้ำต้นไม้ ฝั่งนู้น คราวนี้เราก็มาดู การต่อท่อ เรียบร้อยแล้ว จ้ำออกมา overflow ท่อนี้ก็จ้ำออกมา ส่วนน้ำดีกองคลอรีน หลังจากที่เราเซตนี่ เข้ามาปุ๊บ ผ่านกองคลอรีนเดี๋ยวลูกค้าก็จะจ้ำท่อตรงนี้สูบเติมเข้าไปในตู้เป็นน้ำดี ที่เติมให้กับปลาอย่างง่ายๆแล้วไม่ต้องลากสายยงสายยาง ระยงระยางกันมาเหมือนแต่ก่อน ทำทุกอย่างให้สะดวกใช้ เสร็จจากฝั่งตู้ปลาฝั่งนู้นมาบ่อไฟเบอร์ต่อ งานตรงนี้ก็เหมือนกันคือเดี๋ยวเจาะบ่อไฟเบอร์ เพื่อทำ overflow แล้วก็ท่อเติมน้ำดี อันนี้กำลังดูสายอยู่จุดที่ใกล้ที่สุด มุมนี้ เดี๋ยวเดินเหมือนเดิมเอาท่อมุดลง
ไป
นี่
เห็นไหม
นี่ต้นนี้ ขอให้ย้ายต้นนี้
มันเกะกะไงเราเดินท่อเล็กๆสี่หุ่นเข้าใจป่ะต้นไม้มันเกะกะเราเอางานที่สะดวกเรา
นี่
ย้ายต้นไม้ขุดอันนี้ออกไป หลบท่อเราดีกว่า จะง่ายกว่านะ
เออ ง่ายกว่านะผมว่า
ว่า โค่นเสาเรือนจะง่ายกว่าละมั้ง
ตอนนี้เราได้แล้วท่อน้ำดีของตู้ไฟเบอร์ แล้วก็ไปจ้ำเข้าท่อ PVR หรือต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเจาะ ตัว overflow ของบ่อผ้าใบกันละ เดี๋ยวเราต้องลดระดับน้ำของบ่อไฟเบอร์ลงก่อน ปล่อยทิ้ง ถึงจะเจาะได้ เปิดยังไงก็ได้ไม่ปลากระโดดอะ คือปลากระโดดก็งามอีกงานนี้ ความสุขจะไม่มีแล้ว
ไม่ก็ยกไปนี่ ยกแล้วพาดเลย ยกแล้วมาพาดทับ
นิดเดียวนิดเดียวล่นไปนิดเดียวยกไปทางนู้น
ยกไปได้
นิดเดียว พอเยอะไปเยอะไป
ไม่แล้วมันกระโดด
จ๊ะเอ๋
มันต้องลดให้ต่ำกว่าไอ้คานของไอ้
ครับใช่ฮะ เฮ้ย
อืม
ยังให้น้ำออกอีกหน่อยก่อน โอเคเพจรู้แค่นี้พอนำร่องก่อน
จริงๆเนาะ อ๋อ
โอเค
เอากระชอนกระชอนที
น้ำพอแล้วครับพี่ครับ เอากระชอนที่มาตักที่นี่ก่อนขุยไฟเบอร์ก่อน
โอ้ได้
ได้ไหมระดับเดิมป่ะ
ได้
โอเค เซตให้ได้ค่าระดับเดิมตอนนี้เราก็ได้แล้วตัว overflow ของบ่อไฟเบอร์ ทิ้งบริเวณจุดนี้ลงรางน้ำ
ตัวนั้นเดี๋ยวมันไม่นั่นนะเดี๋ยวมันพอปรับเอาเพิ่มได้
ได้ครับเดี๋ยวก็ปรับจูนเอาจะเอาสูงเอาต่ำอะไร ได้หมด ก็สำเร็จไปนะครับสำหรับภารกิจทำ overflow ตู้ปลาแล้วก็บ่อไฟเบอร์ สำหรับ EP นี้โค้ย180ลาไปก่อนพบกับ EP ต่อไปได้ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ